บางระจันเนอะมายังไงอะ
ฮะ
มายังไงจากบางระจันอะ
มันจะก็ต้องขี่ม้ามา
มานี่มาเป็นตัวหรือมาเป็นคอกเป็นขาหรือเป็น
ม้าตัวเดียว
ไม่ถึงขี่มาแล้วห่อฟอยล์มา
มันวิ่งมาเองค่ะ
วิ่งมาใช่ไหม
ค่ะ
รอยสักรอยสักจริงไหม
อ่าครับจริง
ใช้หมึกอะไรนะ
หมึกดีเองนะ
ถ้าใช้หมึกแดงก็ลงล็อกเลยนะลุงนะ
ถ้าถ้าหมึกแดงก็อาหารนะลุงไม่เล่นซะหน่อย
ลงล็อกเลยนะลุง
คอแห้ง
อ๋อ ลุงกินน้ำกินน้ำกินน้ำมันคอแห้งไง
อ๋อจริง กินน้ำ ไปไหนอะ
อุ้ยทิ้งถังขยะนะไม่ทิ้งมั่วนะไม่ทิ้งลงน้ำนะ
ได้เยอะสุดมากี่บาท
หลายบาทค่ะ
หลายบาทเลย
หลายบาท
ยืนอยู่ที่นี่เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะเนี่ย
ตลาดบ้านใหม่
ชลบุรีอ่ะ
ต่างเรา
อ๋อ
เมืองแปดริ้วเมืองแปดริ้ว
ลองลองใจดูว่าเมายังเห็นแบบตีดื่มน้ำ ฮะอะไรนะ โอ้โหเร็วป๋องว่ะกลิ่นนี้
อืมอืม
นี่ไง
ค่ะ
ถ่ายรูปได้
อ่าถ่ายรูปแล้วครับ
ถ่ายรูปได้นะ อ๋อคนเยอรมันมาถ่ายกับลุงเลยฮะ
หลายคนค่ะ
หลายคนหลายคน สมมุติถ้าไม่จ่ายเป็นเงินจ่ายเป็นเบียร์ได้
ไม่ได้ค่ะ
สมมติถ้าเบียร์ลังหนึ่งเอาไหมลีโอ
อืม
อึ๊บบึ๊บ อึ๊บ อึ๊บสักสิบสองกระป๋องหลังจากเลิกงานแล้วอย่างเงี้ยเอาไหม
นั้นนั้นเอาตอนนี้เลยค่ะ
เอาตอนนี้เลย
นะ
โอ้โหแซวตั้งนานลืมไปว่ามีดาบ สวัสดีครับลุง
ขยับขยับหน่อย
ขอบคุณมากครับ ฝึกทำ YouTube ดิคุณเดี๋ยวนี้เขาหาเงินใน YouTube ได้แล้วนะ รู้ป่ะเนี่ย
คุยกูปะเนี่ย
ตอบถามแล้วเหรอ
<laughs>
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้
เฮ้ยมึงเอาเวลาเสยผมกันดีกว่า
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาเวลาเสยผมก่อนเนี่ย
เฮ้ยจระเข้ปะวะน่ะ
สวัสดีครับไหนไอ้สัตว์เฮ้ยจระเข้วะ ควายโตควายไม่รู้มันต้นจากอะ วันนี้ครับเราจะมารื้อฟื้นสถานที่ใกล้บ้านแต่ไม่เคยมาเที่ยวทุกคนจะเป็นประมาณนี้หมดคือสถานที่ใกล้บ้านแต่ไม่ค่อยมากันจริงๆมาแหละแต่ว่ามันใกล้บ้านจนแบบไม่รู้มาทำอะไรไงพี่วันนี้ก็เลยแบบว่าลองเป็นนักท่องเที่ยวใกล้บ้านสักวันหนึ่งวันนี้อยู่แปดริ้วอีกแล้วนะครับก็อย่าลืมมากินกันนะครับผมหน้าโรงพักครับผม
ร้านบะหมี่ร้านบะหมี่หน้าโรงพัก
บะหมี่โชคชัยครับ
ยังไม่มีเลยนะในแผ่นริ้ว
ก็ก่อนจะไปอีสานผ่านมาทางนี้แวะได้ฟาร์มโชคชัย
เอ๊ะ
วันนี้ทำอะไรพี่ล่องเรือหน่อย
อ่าล่องเรือ
คนละยี่สิบบาทยังถือว่าส่งเสริมการท่องเที่ยวหน่อยนะครับผม
เป็นกิจกรรมเล็กๆของตลาดบ้านใหม่
แล้วก็กินบะหมี่ฟุก ลุงตลาดนี้มีมากี่ปีแล้ว
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปีร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปีเหรอเขาเลยเรียกว่าตลาดร้อยปีอ๋อผมนึกว่ามาเพิ่งมาทำตลาดเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ของเก่าเก่าจริง
ฉันได้มารอม้าที่ท่าน้ำทั้งวันเลยนะ เด็กไม่มาส่งสักที
อันนี้เส้นทางเดินของมาเนี่ย
ไม่ใช่ทางเดินเรือ
เส้นทางเดินของนั่งเลยนั่งรอลุงด้วย
นั่งรอเลยนั่งรอเลย
ที่นี่
อะไรนะพี่
อะไรนะ <laughs> มึงเอาลุกหมดเลยอะ
หน้าสตรีท เมื่อกี้กินนี่นี่นี่ขนมหางกระรอกขนมมัมมี่มะ
อ่าขนมมัมมี่ขนมมัมมี่
เฮ้ยใกล้ๆวันหยุดพามาได้นะครบเหมือนกันนะพี่พระตลาด
เออใช่พระตลาด
อาหารของกิน
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์
โรงพักไม่มีลูกชิ้นแชมป์
เย็นตาโฟป้าอิ๋ม
ไม่มี
หน้าโรงพัก
ใช่เหลืองเหลืองใช่เหลืองเหลือง
เส้นเหลืองๆอุด้งฮาจิบัง โลตัส
<laughs>
โรบินสันไหม มันเป็นเส้นเล็กๆนะ เนี่ยกัดทีเดียวขาดแต่ถ้ารวมกันเนี่ย
อืม
หมายถึงความสามัคคีมันจะแตกแยกกันยากเนี่ยผมผมเป็นไงเพี้ยนไหม
ก็ลุงไม่ฟังมึงแล้วลุงเดือนลุง
เบียร์ไปไหนอ่ะ
นั่นน่ะมีจ้องมีจ้องมีจ้อง
หมดแล้วเหรอเดี๋ยวมาให้อ่ะ
ลุงก็เติมทั้งวันนะ
หวาน
ลุงเติมทั้งวัน
โอ้ยคุณตากแดดยืนนานๆมันไม่เติมไม่ได้นะ
ไม่เห็นนะในป๋องไม่มีตังค์เลยอยู่ร้านหมดเลยอยู่ร้านค้าหมดเลย
คุณถึงว่ายืนทั้งวันเอ้ยทำไมตังค์มันหดลงทุกรอบที่เดินผ่านเลยวะรู้ความลับแล้ว เขาเลี้ยงสัตว์ไว้นี่เอง เสือลีโอ ดีนะคาเฟ่อย่างงี้
อืมสวยดิ
นี่ขายแฟนนะ
มีขายกาแฟป่ะลุง
กาแฟสดไหมลุงที่นี่ไม่สดครับ
กาแฟไม่สด ลุงเขาก็ตอบดีเขาก็ตอบถูกแล้วกาแฟสดป่ะลุงโอ้ยไม่สด
อันนี้เพิ่งเปิดใหม่แล้วลุงนะ
เปิดใหม่
เมียไหนไปอยู่มาร้อยปีไหม
เนี่ย
เนี่ยตรงนี้เหรอลุง
ร้อยกว่าปีแล้วบ้านน่ะที่ท่าน้ำสมัยก่อนท่าน้ำ
ลุงอยู่มากี่ปีแล้วที่นี่ร้อยยี่สิบกว่าปีแล้ว เรือนี่เขาไปไปถึงไหนเอาไทยป่ะน่ะ
เขาพายไปเรื่อยๆวัดเทพป่ะ
ครับประเทศครับประเทศ
หลวงพ่ออะไรดำๆนะ
พอเห็นดำ
ลิ้นองดำ
ที่นี่เขามีพระประจำจังหวัด
อ๋อเหรอ
หลวงพ่อองค์ดำ
เป็นพระประจำจังหวัดที่นี่
ไม่ประจำหรอกก็นานๆมาที
อ๋อไม่ประจำนะ มาบ้างไม่มาบ้าง
ว้าย
มันจะใส่เสื้อชูชีพสักห้าตัว รวมกัน
เดินไปดิโอ้โหเราเนี่ย
เฮ้ยเดินเบาๆดิ
ไอ้นี่มันกลัวอะไรเนี่ย
เดินเบาๆดิพี่ตกลงเป็นคนพิจิตรใช่ไหมส่วนฉันนครสวรรค์ เราไปไหนกันลุง วัดเทพนิมิตนะโหเดินอะไรนักหนาเนี่ย เออลุงอยู่มาที่มากี่ปีอะ
อายุแปดแปดแล้ว
แปดแปดเหรอ
มึงเรียกลุงไม่ได้แล้วต้องเรียกตานะ
ตานี่
คุณคุณตาโอ้โหแข็งแรงดูดิเอี้ยวมือเดียวนะ โอ้ยดูเส้นทางนี้ดิเป็นไง อันนี้เขาเรียกว่าป่าจ่าใช่ป่ะพี่อ้น
ใช่ใช่
เหมือนในเรื่องนี้เลยแม่นาคพระโขนงอ่ะ
นางนาควะ
เออ
นางนาคนางนาค
พ่อพ่อนาคพระโขนง เมื่อก่อนเรื่องนางนาคเนี่ยเวอร์ชั่นทรายเจริญบุระเนี่ยโคตรแบบสนุกเลยนะ
เปิด เออ
เขาเรียกว่ามา spark joy อ่ะนี่ผมไปดูมาผมไปดูมา ลุงรู้จักคำว่า spark joy ไหม สมัยลุงวัยรุ่นลุงอยู่แถวนี้ป่ะครับ เมื่อก่อนวัยรุ่นเขาทำอะไรกันนะลุงเขาทำงานหรือไปเที่ยวหรืออะไรอะ
ทำเรื่องอะไรโบสถ์วิหารอะไร
อ๋อ ลุงก็ทำแบบพวกลายโบสถ์วิหารอะไรอย่างงี้นะพี่
อ๋อ
คือเป็นช่างศิลป์อะใช่ป่ะครับ ช่างฝีมือเนอะมันไม่ธรรมดานะโอ้ยดูดิพี่อ้นพี่อ้นพี่อ้น เฮ้ยพี่ผมช่วยลุงพายก็ได้ไหม
ลงให้มันเต็มเต็มพายอย่าไปขวางทางน้ำอย่าไปขวางลุงเขางัดลึกเลยมึงดูสิงั้นเรือมันจะวิ่งได้ไง ไม่ตรงพายไม่กินน้ำเลย
ถ้าคนพายไม่เป็นนะครับมันจะวนๆถูกไหม
เป็นเป็นห่วง
มันเป็นวนๆใช่ไหม ทำไมป่าจากที่นี่มันเยอะลูก
กันดิน
อ๋อกั้นดินแล้วบรรยากาศคุณดูดิเหมือนนะเหมือนนะนี่อ่ะพ่อมากพายเรือไปหา
ไม่ใช่นะมันเดอะช็อค
อ๋อคนละคนละคนละ เนี่ยวัดเทพนี่เหรอ
ครับ
ใช่เนี่ยวันเทพนิมิต
นี่ครับวันนี้เราถึงแล้วครับวัดเทพนิมิตรนะครับ นี่ครับกราบไหว้พระนอนนะครับมาเที่ยวฉะเชิงเทรานะครับผมก็มาเที่ยวฉะเชิงเทราบ่อยทำเรื่องเกี่ยวกับฉะเชิงเทราเนี่ยไปหลายรอบแล้วเกาะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆวันนี้จะชวนน้าบ๊อบมาน้าบ๊อบเขาติดภารกิจเขากินเบียร์อยู่สองสามลังแล้ว
ใช่ <laughs> น่าจะมาไม่ไหวแล้ว <laughs> เพอเบิดเต้นอยู่หน้าบ้านแล้วเพราะว่า
ตอนนี้น้า spark joy กับเบียร์ว่ะ
<laughs>
เฮ้ยอันเนี้ยถ้าคนกรุงเทพมาเนี่ยแนะนำเลยนะชิลแบบโคตรชิลเลยอะล่องเรือผ่านป่าจากเขาเรียกว่า
เออ อืม
classic style
ขึ้นไหว้พระไหมหรือว่าเราจะไม่ขึ้น
เฮ้ยก็ขึ้นซะหน่อยดิไหนๆก็มาแล้วทำไมไม่เข้าวัดเหรอ
ขี่มอไซค์มาก็ได้บ้านอยู่
อ๋ออยู่หัวถนนเอง
ตรงนี้บ้านบ้านอยู่ใกล้วัด
ใช่ลูก บ้านอยู่ใกล้วัดมากเลย กูถามคำหนึ่งนะทำไมไม่พากูมาตั้งนานแล้ววะ
เอ้ยอย่าเก่งเง่น้ำตื้น
เตอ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  ขึ้นมาที่วัดนี้ครับโดนต้อนรับด้วยไอติมครับแท่งละสิบบาทนะครับแก้ร้อนนะพี่นะของวัดอ่ะกินฟรีก็ได้นะแล้วแต่นะ หรือไม่กินไอติมแต่เอาเงินในนี้ก็ได้
ก็ได้เหมือนกัน
แล้วแต่นะ
คุณนี่ตัวชักนำมันเลย
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีอ๋อนี่พระนอนองค์สวยเลยฮะ
ใช่
สวัสดีครับหลวงพี่ผมถามนิดนึงได้ไหมกุศโลบายในการตีระฆังเนี่ยคืออะไร
เขาเรียกคือการหนึ่งการมีชื่อเสียงในวัดอ่ะส่วนใหญ่ท่านจะทำแบบปริศนาธรรมไว้ให้เหมือนอันเนี้ยโยมลองนับระฆังเนี่ยมีกี่ใบอ่าแนะนำง่ายๆช่องละแปดแปดสี่เท่าไหร่
แต่
สามสิบสอง
สามสอง
เท่ากับอะไร
ก็ร่างกาย
ร่างกาย
เออใช่ก็คือร่างกายให้สุขภาพแข็งแรง
คือไม่ใช่ตีเฉยๆอ่ะ
แต่คือมันจะครบสามสิบสองคือถ้าว่าเหมือนกับขอให้ชาติหน้าขอให้เราร่างกายครบสามสิบสองปกติท่านผู้ลงบอกอยู่แล้วว่าชาติหน้ามีแน่เพราะตราบใดถ้าไม่บรรลุตราบใดถ้าไม่ถึงขั้นนิพพาน
มีแน่ ถ้างั้นผมก็เข้าใจผิดว่าคนมีบุญจะต้องมาเกิดใหม่
มันอยู่ที่กรรมกรรมแต่ละคนอย่างเช่นคนเรามันต้องดูตั้งแต่ต้นยันจบอย่าไปดูแค่ครึ่งม้วนอย่างมนเราเห็นเฮ้ยโอ้โหลุงคนนี้โอ้โหเขาทำบุญเลย
อืม
แต่ในเมื่อก่อนหน้าเนี่ยเขาทำอะไรมาล่ะก่อนที่เขาจะมาบรรปลายเพื่อที่เราจะคิดได้เออเดี๋ยวจะทำบุญทำบุญทำบุญยิงนกตกปลาทำนู่นทำนี่แต่ที่คือให้ทำบุญเพื่อว่ามันจะได้ห่างจากกรรมมันก็จะเบาบางลง
แต่ลบกันไม่ได้นะเรียกแยกกัน
ลงกันไม่ได้ไม่ว่าจะอยู่สถานะใดโดนทั้งนั้น
ได้หมด
หลวงพี่ยังโดนเลยเป็นพระยังโดนก็ตอนไปผ่าไส้ติ่งเนี่ยพอตื่นขึ้นมาเนี่ยอัลตราซาวด์แล้วนะเป็นเป็นไส้ติ่งอัลตราซาวด์มาเนี่ยลำไส้ตรงนี้ผ่าโดนผ่าหมอบอกลำไส้ทะลุไส้ติ่งไม่มี
นะครับ
พอลุกขึ้นมาปุ๊บแล้วก็หลับตาอีกพักหนึ่งภาพที่ขึ้นมาไส้เดือนคือสมัยก่อนเราไปช่วยเขาตกปลาทำหากินไงเราต้องเด็ดไส้เด็ดให้เขา
เหรอ ใช่ใช่ครับ
แล้วเกี่ยวนั่นแหละ
<laughs>
คือมันเราได้บุญคือตรงที่เราช่วยเขาตกเพื่อทำหากินไม่ใช่ตกเล่นแล้วก็แมงแกะมีช่วงหนึ่งมั้งอาตมาต้องโดนเงี้ย
อ่า ครับ
สามเดือนอ่ะโดนฉีดตรงกล้ามเนื้อพอฉีดปั๊บหลับภาพแมงแกะมันขึ้นเลยเพราะแมงแกะมันไม่เสียบข้างบนจับเงี้ยแล้วก็เงี้ย
อ๋อเพราะมันเกี่ยวตรงก้น
ใช่ แล้วก็พวกปลาเงี้ยเวลาเราจับเงี้ยเราก็งี้ใช่
ใช่ครับ
ก่อนตรงเนี้ยแก้มมันบวมแล้วหมอเขาเจาะเราคอยเรียกเงี้ยหมอก็ล็อกคอเราเงี้ยล็อกแล้วจับเงี้ยเหมือนคล้ายๆภาพเหมือนนะภาพเหมือนล็อก
เป๊ะเลยเนาะ
ภาพมันภาพมันย้อนกลับมา
เหมือนจับปลา เพราะ
มันย้อนกลับมาเลยแล้ว
เพราะของพวกนี้คือมันจะขึ้นต่อเมื่อเราช่วงเวลาที่เราตกไปถึงตอนนั้นเมื่อไหร่พอหลับปุ๊บภาพจะรู้เลยว่าว่าเราจะทำอะไรไว้พอรู้ว่าปุ๊บเฮ้ยเออ
สื่อคลื่นตรงกันแล้ว
เราก็ได้แต่บอกเดียวก็งั้นก็ขอคืนในชาตินี้และไม่ขอจองเวรมันมีทั้งกรรมปัจจุบันกับกรรมอดีตกรรมอดีต
ตามอดีตคือเมื่อชาติที่แล้วถ้าถ้าตาม
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรมามั่งบางอย่างเราโดนเฮ้ยอะไรวะชาตินี้เราก็ไม่เคยอะไรเลยนี่หว่าแต่ว่าเมื่อชาติที่แล้วเราเคยทำทำกับใคร
ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญพอผมโตมาผมเพิ่งรู้สึกเรื่องนี้หลวงพี่บวชมานานนี่ครับวันนี้
เก้าปีกว่า
เฮ้ยพี่
ผ่าน
เรื่องผีเรื่องนั้นโอ้ยพอดีเลยเดินคุยไปด้วยได้ไหมเรื่องผีผมฟังอยู่เรื่องนึงเรื่อง The Ghost Radio เขาบอกว่าเขาอะเจอผีที่ฉะเชิงเทราแปดริ้ว
คนเนี้ยเขาเป็นเหมือนนักร้องและที่ผูกคอตายครับที่ตายทั้งกลมอ่ะ
แต่เรื่องนานแล้วนะ
เรื่องนานแล้วแล้วมีคนที่เป็นเด็กวัดอ่ะเขาไปเล่าที่ในรายการนะครับเขาไม่ได้บอกชื่อวัดหรอกแต่เขาบอกชื่อหลวงพี่ที่เขาเป็นลูกศิษย์
อ่า
ชื่อหลวงพี่เนี่ยมีอยู่ที่วัดแหลม
สมัยก่อนวัดแหลมเฮียน
เขียนป่ะ
วัดแหลมคือสมัยก่อนจะมีพระที่ท่านเก่งอยู่รูปหนึ่งตั้งแต่สมัยเด็กๆท่านก็รูปมาให้ดูท่านบอกตอนนั้นสะกดไว้สะกดแบบถ่ายรูปถ่ายรูปเปรตสูงกว่าโบสถ์แต่เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ที่เขามาเพื่อมาขอบุญหรือขออะไรหรือมาสื่อให้เรารู้แค่บางอย่างที่เขาไม่สามารถกับใครได้
เอาแบบว่าตัดเรื่องมีไม่มีออกนะแสดงว่ามาเนี่ยต้องมีเหตุผลนะไม่ได้มาหลอกมั่วๆนะหลวงพี่
ใช่
รู้แล้วชื่อหลวงพี่หลวงพี่จำลองไหม
พี่จำลอง
ตอนนี้ขึ้นเป็นเจ้าวาดวัดวัดแหลมสมัยก่อนเป็นรองเจ้าวาดผมพระสนิท
เฮ้ย เอาเหรอครับ
เพราะว่าคนเล่าอ่ะเขาบอกว่าตอนนี้หลวงพี่ก็ยังบวชอยู่แต่ว่าไม่บอกว่าวัดไหนแต่หลวงพี่จำลองแล้วคนที่อยู่แปดริ้วอ่ะเขาบอกว่าหลวงพี่จำลองอ่ะถ้าจำไม่ผิดมีวัดเดียวคือวัดแหลม
โอ้ยพี่ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะสุดท้ายหลวงพี่จำลองมารู้ที่นี่นี่เองว่าท่านอยู่วัดแหลมอ๋อ
ก็พี่อยู่เรียนโรงเรียนวัดแหลมมาตั้งแต่เด็กแล้วมาเรียนตอนมัธยม
เอาละ
เดี๋ยวเราไปตามหา
เอาละผมตามอยู่ตั้งนานนะ
ถ้าวัดแหลมถ้าองค์ที่พรรษาตอนนี้ถ้าสูงสูงมีแต่พี่จำลองที่ท่านปฏิโมกข์ได้อะไรได้
โอ้เรื่องนี้คือเป็นเรื่อง masterpiece เลยนะครับของเรื่องผีที่ผมฟังอะคือแบบน่ากลัวมากกระเจิงกันหมดทั้งพระทั้งอะไรกระเจิงกันหมดเฮี้ยนมากแล้วก็หลวงพี่บอกว่าหนึ่งในวัดที่เฮี้ยนที่สุดคือวัดแหลม
เอ้ เอ้ ของมุกเนี่ยที่พี่คือเรารู้ตั้งแต่เด็กแล้วแล้วมาอีกทีก็คือตอนที่พ่อ เป็นพระท่านมรณภาพโยมใช่ไหมเผาตั้งแต่สี่โมงหกโมงเย็นไม่ไหม้นอนแต่ดำเป็นตอตะโกอย่างเงี้ยแล้ว
แต่ว่าไม่ได้ไหม้เหมือน
สัปเหร่อบอกว่าหมดพิธีหมดหนทางสัปเหร่อสมัยก่อนก็จะเรียนไงเขาบอกมันมีอย่างคือต้องให้ลูกลูกชายคนที่เขาตามคือหลวงพี่ก็คือตามแกไปเราก็นั่งได้แต่นั่งร้องไห้เราไม่อยากนี่โยมเคยเล่นทำให้ติดไฟต่อกันไหมครั้งนั้นน่ะพี่พอวางไปปุ๊บไฟขึ้นตั้งแต่ปลายเท้าหลวงพ่อของพี่จากไฟไม่มีเลยนะมีแต่ควันไม่มีอะไรเลยแล้วอยู่ดีไฟขึ้นแบบตั้งแต่ปลายเท้าอ่ะปุ๊บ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 ถึงศีรษะสัปเหร่อฮะดึงเนี้ยเขาปิดประตูปึ้ง
แล้วก็ไหม้ปกติ
นั่นคือของจริงเขาคือขอบกับพ่อเองหลวงพ่อของพี่เอง
อยากให้หลวงพี่ฝากพุทธศาสนิกชนมาทำบุญหน่อยไหมหลวงพี่
ก็ที่นี่เป็นพระนอนกระจกแล้วเป็นวัดเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ์ฉะเชิงเทราองค์พระนอนอยู่คู่กับวัดเทพมานานแล้วตั้งแต่ปีสร้างราวๆปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า แล้วก็จะมีองค์พระสังฆจายแล้วมีหลวงพ่อองค์ดำ
ครับ ถือว่าใครมาพักผ่อนก็เป็นอีก
ใช่
อืมแปดริ้วก็วัดนี้ก็
หนึ่งทางเลือก
อยู่กับริมน้ำชายคลองเป็นธรรมชาติ
ไหว้พระขอพรถือว่าสร้างกำลังใจทำงานเรียนอะไรต่อไปนะครับผม
อืม
แล้วก็ Amazing อย่างก็จะมีลุงพายเรือจะพายเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์
ฝั่งนู้นเขาบอกว่าเหลือคนสุดท้ายแล้วด้วยที่พายเรือ
ใช่ รุ่นนี้คือรุ่นท้ายแล้วก็เป็นเรือเป็นโบราณ
ครับผมถือว่ายังคลาสสิกอยู่ง่ายๆง่ายๆสบายๆเที่ยวแบบชิลๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ตามสไตล์ชาวบ้านมันเดิมๆ ไม่มีเวลาจำกัดไปกลับคนละยี่สิบบาทไม่มีจำกัดว่าต้องแค่สิบนาทีสิบห้านาทีนะไม่ลุงแกจะพาแบบไหว้พระทำสังฆทานอะไรให้สบายใจนั่งกินไอติมเข้าน้ำแล้วกลับกลับด้วยความสุขไม่ได้กลับด้วยความไม่นี่
นะ ครับครับ เออ ร้อนใจ
โอ้รีบรีบมารีบไปไ
อะไร
ไม่งั้นลุงเรียกเรานะเราหายไปนานแล้วนะ
ม่ต้องอย่างนี้
ไม่ลุงเรียกแหละแต่ไม่ได้ยิน
อ๋อ <chuckles> เราอยู่ไกล
เสียงเบา
ลุงไม่เรียกแกก็จะทำแบบนี้
<laughs>
ขอบคุณหลวงพี่มากครับ
จ้าเจริญพรจ้า
ครับผมวันนี้ก็ถือว่าฟังประวัติมันๆนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่โดยบังเอิญมากกว่า
อ่าเดี๋ยวบังเอิญ
ตอนแรกก็กะจะแบบว่ามากินก๋วยเตี๋ยวปากหม้อแล้วก็กลับบ้านวันนี้ถือว่าฟินดีเหมือนกันเนาะฟินแบบฟุกๆอ่ะปีใหม่อ่ะอย่าไปซีเรียสอะไรเยอะแยะนะครับเนี่ยก็อันนี้จะเป็นท่าที่นางหน้าดีตรงนี้นะเป็นสแตนเลสนี้เลยโอ้โห
<laughs>
อุ้มลูกอย่างนี้เลย เฮ้ยคีย์กูเป๊ะนะ
<laughs> มึงตั้งคีย์มาเหรอ
นี่กูไม่เพี้ยนเลยตั้งคีย์มาจากบ้านเลยเนี่ย
<laughs>
คุณต้องเสียงหลบ
อ๋อมีดึง
ดึง
<laughs>
ถ้าใครไม่เคยเรียนร้องเพลงเนี่ยครูปงครูเป็ดเนี่ย
มึงเคยเรียนเหรอ่ะ
ไม่ไม่เคย
<laughs>
เสียงหลบ
อ๋อดึงไม่ให้มันพีค
ถ้าเป็น
อ๋อคือตอนสุดท้ายนี่คือตัดพ้อ
เขาเรียกว่าเบี่ยงคีย์
อ๋อ
อ่ะอันนี้มาท่าจตุรงค์มกจกละ
อ่า
<laughs> นี่ยังไม่พูด
<laughs>
<laughs> ไม่กินเผ็ดโอ้ไปเรื่อยแล้วไอสัตว์โกถือว่าผมมาบ้านพี่อ่ะหลายปีแล้วนะ
ใช่
เชื่อไหมพี่ไม่เคยพาผมมาเที่ยวอะไรอย่างนี้เลยนะ <laughs> แล้วก็จริงๆอาจจะหมายถึงผมด้วยนะหมายถึงพี่ด้วยบางทีเราอาจจะลืมสถานที่ใกล้บ้านนะที่เราอาจจะยังไม่เคยไปอ่ะโหแล้วเหมือนเรื่องบังเอิญนะอยู่ดีมาวัดนี้แล้วเจอหลวงพี่
อาจจะเป็นไปได้ อืม
แล้วก็ถามหลวงพี่พี่หลวงพี่รู้จักหลวงพี่จำลองไหมโอ้ยสนิทกันเลยเป็นเจ้าอาวาสโอ้โห
หลวงพี่จำลอง
ทีเนี้ยเรามึงเอ้ยงานใหญ่แน่ตอนนี้นะครับผมก็
ลุงน่าจะลืมแล้ว
เดี๋ยวว่ายน้ำกลับไปเลย
มึงว่ายเป็นเหรอ
ไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวเรานั่งเรือลงกลับนะครับไปที่ท่าเรือตรงนู้นนะครับแล้วก็เดินกลับบ้านพี่อ้นกันนะครับ เออลุงมาแล้วครับผมเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งกันหน่อยดีกว่านะครับผม
ไปไปไป
หลวงพี่เขามองเหมือนชอบแว่นผมเลย
ใส่บิณฑบาตนะ
ตอนเช้าเช้าใส่บิณฑบาต
อืม อยากรู้เหมือนกันว่าจะหยุดตอนไหน
หลวงพี่เพิ่งบอกเรื่องตกปลาเลย <laughs> ทำท่าตกปลาแล้ว พูดเป็นไรขาบคำไปเด็กพวกนี้ ใครมีหมอภูมิแพ้ดีๆ เหลืองเดียวที่ไม่เป็นเอดเลย
ตรวจยัง
ตรวจแล้วไม่เจอเลย
ไม่เจอเอด
ไม่เจอรถที่ไปเลย <laughs> เชกเชก
<laughs> เจกเจก มันต้องกอริมน้ำหน่อยตรงเนี้ย
พี่อ้นทำอะไรอ่ะ
ผมจะหยิบลูกจากให้
เฮ้ยตรงนู้นดีกว่า
เออ
อินเดียนาโจนนะครับผมตอนนี้อันนี้คือลูกจาก
ลูกจาก
นะครับผม นี่นะครับ
พอแล้วมั้งสามอัน
เฮ้ยพอแล้วลุงกินไหมครับ
อันนี้แก่ไหมลุง
แกโอ้ยลุงแปดสิบแล้ว
ไม่ลูกจากดิเออ
<laughs> จากที่สังเกตนะครับมันแข็งมากเลยปลาหัวหมาแตกอันนี้คือเรื่องจริงเลย โหดุมากเลยอ่ะ นี่ถ้าลุงพายไปแล้วหัวผมชนต้นไม้เนี่ยก็ฮานะฮานะ
ถือว่า กลัวสมองบวมมาดิ
<laughs> วิดีโอนี้น่าจะทำให้แบบว่าเพื่อนๆคิดถึงสถานที่เที่ยวใกล้ๆบ้านกันเนาะ
เออ
ลองมาเที่ยวแบบเหมือนถ้าวันนี้กูเป็นคนต่างถิ่นแหละมาเที่ยวเนี่ยจะได้อะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะอุ้ยลุงยังยืนอยู่เลยว่ะกูว่าในกระป๋องไม่ใช่ลีโอว่ะ <laughs> เป็นไงเนาะ
อืม
เป็นไง
ครับ
ขอบคุณมากครับลุงไม่ต้องทอนไม่ต้องทอนไม่ใช่เงินผม
เงินกูอีกแล้ว
<laughs>
ลุงมีมีดไหม
ลุงมีมีดป่ะหาลูกจากให้หน่อยดิ
ไม่เอา มันแก่แก่
กินไม่ได้เหรอ
กินไม่ได้
อย่างนั้นนะ
จ้ะคุณต้องใช้มีดโต้
เอาเหรอครับคุยกับลุงอ่ะเป็นคนที่เนี่ยฝากตลาดบ้านใหม่หน่อยว่าให้คนมาเที่ยวกันเยอะๆอ่ะ
ให้ลุงฝากเลยป่ะ
อ๋อลุงไม่ค่อยพูดเก่ง
อ๋อคือ character ลุงเขาจะนิ่งๆก็ฝากหลานๆหน่อยนะ
อืม
<laughs> พูดจะพากลุงแล้วหน่อย
หมูบดห้องน้ำแล้ว
ปวดห้องน้ำแล้วเหรอ
อืมไปห้องน้ำอยู่
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไม่ได้ไปไม่ได้คนยังเดินอยู่
ทำไมอ่ะ
เออคนยังเรียนอยู่อยู่
ผมยังไม่
เอาเหรอ
ในหน้าที่ไง
ใช่
นี่ถือว่าตั้งใจทำงานมากนะที่เอาอีกแล้วนะสังเกตนะไม่ว่าจะร้อนขนาดไหนอาชีพลุงคือยืนเฉยๆและรับผิดชอบกับ character เขา
เออ
อันนี้คือความตั้งใจในการทำงานนะพี่ทำให้ดีที่สุดนะครับ
ครับ
ทุกงานและผลตอบรับคือลุงก็ดังพอสมควรนะ
ก็สัญลักษณ์บ้านใหม่เลยลุงอ่ะ
ใช่คือสัญลักษณ์ของบ้านใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนที่แวะเดินเล่นชิวๆพี่ก็มาซื้อหากันได้นะครับ ก็หลังจากที่หยอดเหรียญแล้วก็มีตั้งนะโมสามจบเพื่อ
ไม่คนละร้านคนละร้าน
อาราธนา อ๋ออันนั้นปล่อยปลา
ปลาสไลเดอร์มันก็ไปเอาลุงสไลเดอร์ซะแล้ว
อ๋อนึกว่าตั้งนะโมให้ลง <laughs> นึกว่าให้ยี่สิบลงแล้วต้องตั้งนะโมสามจบ
<chuckles>
<laughs> เราน่าจะไปค้นหาที่เที่ยวอะไรที่มันแบบว่าเราไม่คิดอยากจะเข้าเลยอะพี่เฮ้ยเยอะนักท่องเที่ยวเยอะน่าลองเข้าไปนะดูว่ามีอะไรเหมือนอย่างเงี้ยผมมาบ้านพี่กี่ปีต่อกี่ปีอะนักท่องเที่ยวเยอะว่ะ
เออนะ ไม่ไปดีกว่านั่งนั่ง
เออไม่ไปดีกว่าไอ้เหี้ยพอลองมาเฮ้ยล่องเรือไหว้พระ
กลัวครั้งแรกนะล่องเรือที่เนี่ย
ใช่ป่ะมึงอยู่มาสิบกว่าปีล่องเรือครั้งแรกที่เนี่ยมึงคิดดูเดี๋ยวจะจิตใจทำด้วยอะไรวะ
<chuckles>
นะครับผมก็เชิญแวะนั่งพักตามอัธยาศัยที่ตลาดบ้านใหม่ร้อยปีนะครับผม
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับผมไปแล้วไม่ไหวแล้วของภูมิแพ้กินแล้วตั้งแต่ตอนเช้าแล้วสวัสดีครับอย่างเงี้ยไม่กลัวเลยกลัวมันผิดด้านไงแล้วมีดมันหล่นมาแล้วปุ๊บแล้วปาดตรงเนี้ยแล้วมัน
เออใช่ด้านแหลมอ่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
ลุงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ